สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลุงของเราก็จะมาลอง ใช้หัวชาร์จไฟครั้งแรกนะคะ กับการรถไฟฟ้านะคะ ซื้อมายังไม่เคยเอามาลองใช้เลยค่ะ ชาร์จก็ชาร์จไฟที่บ้านนะคะ ลองดูนะคะ ว่าคุณลุงเขาจะทำสำเร็จไหมนะคะ ลุงเสร็จแล้วคุณลุงของเราก็โหลดแอปมาแล้วนะคะ โหลดแอปมาแล้ว มาดูสิคะว่าจะทำได้ไหมแล้ววันนี้เป็นการทดลองนะคะ ได้ไม่ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรเนาะ มันต้องมีครั้งแรกนะคะ มันต้องมีครั้งแรก ตอนนี้ลุงเขาก็กำลังศึกษาอยู่ เสียงจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าปั๊มอยู่ในปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่นะคะ รถก็จะวิ่งตลอดเวลา ป้าไม่รู้เรื่องนะคะ ป้าก็ยืนถ่ายอย่างเดียวเพราะว่าลุงเขาจะเป็นคนจัดการนะคะ
QR code
ลุงเขากำลังจัดการอยู่นะคะ เราก็ถ่ายไปค่ะ มันเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกนะคะ ลุงป้าก็ไปซื้อรถไฟฟ้ามาใช้นะคะ แล้วก็ เราจะลองดูว่าจะทำได้ไหมนะคะ เราเพิ่งซื้อรถมาได้อาทิตย์เดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือชาร์จไฟที่บ้านนะคะ ยังไม่เคยออกมาชาร์จไฟด้านนอก ดูอีกทีนะคะว่าลุงจะทำได้ไหม <laughs> มาค่ะเพื่อนๆมาต่อ
เตรียมการชาร์จ
อ๋อกำลังเตรียมการชาร์จนะคะ ที่หน้าจอเนาะ ต้องล็อกรถก่อนไหม ไม่ต้องใช่ปะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราชาร์จเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นการชาร์จครั้งแรกของลุงนะคะ เราก็มานั่งรออยู่ในร้านกาแฟนะคะ แล้วก็เขาจะลิงก์เข้าหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้นะคะ ให้เรารู้ว่าตอนนี้กำลังไฟชาร์จเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะคะ กี่กิโลวัตต์นะคะ ตอนนี้ของเราก็ได้ 56% แล้วนะคะ เราก็นั่งรอชิวๆอยู่ในนี้เลยนะคะ ร้านกาแฟนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถือว่าเราก็ชาร์จสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่า นู่นนะคะ ชาร์จอยู่ตรงนู้นนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะใช้เวลากี่นาทีได้พลังงานกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่นะคะเพื่อน ประมาณ 5 นาทีเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10% นะคะ ตอนที่เรามาชาร์จ แบตเตอรี่เรามีอยู่ 52 นะ ตอนนี้นั่งอยู่ประมาณ 5 นาที 6 นาทีอะค่ะ ได้มา 10% แล้วนะคะ ไปค่ะเพื่อน ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชาร์จไฟรถยนต์ครั้งแรกนะคะ รถใช้ไฟฟ้านะคะ ของป้ากับลุงนะคะ ก็จะแบบ จะโกโก้หน่อยนะคะ โกโก้หน่อยยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ครั้งแรกนะคะ แต่ลุงเขาก็ศึกษามาพอสมควรนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ได้อยู่ได้อยู่นะคะ ค่ะต่อไปก็จะคล่องมากกว่านี้นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ชาร์จประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ได้ประมาณ เกือบ 20% นะคะ 20-30% ได้นะคะ ก็ถือว่าไม่นานนะคะ ไม่นานไม่นาน ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆไปเราไปกันต่อนะคะ วันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้ามาทำให้ดูใหม่นะคะ ว่าถ้าชาร์จตู้ต่อไปก็จะเป็นยังไง อันนี้คือเราใช้ตู้นี้นะคะ ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวตู้ต่อไปเราจะไปลองใช้ตู้อื่นบ้างนะคะ ว่าตู้ของแบรนด์อื่นบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะกลับบ้านกันค่ะ